สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้เอาบรรยากาศเนาะค่ะไหว้ ตาปูอยู่บ้านกะเป็นประเพณีอีสานจ้ะก่อนสีลงเขาลงน้ำเดือนหก เพิ่นจะเป็นความเชื่อจ้ะไหว้ศาลตะปูคือเอ่อศาลปู่ตาอยู่บ้านค่ะที่ปกปักคุ้มครองรักษาเนาะค่ะความเชื่อค่ะทำนายฝนฟ้าเนาะค่ะน้ำค้างไก่จังซี่แม่จ้ะแล้วก็นำช้างมาลงมาสรงน้ำเป็นประเพณีทางอีสานเนี่ยจ้ะ แต่ทางบ้านอื่นบ่รู้ว่าอ่าเอิ้นว่าจั่งใดเนาะค่ะแต่ว่าอยู่บ้านสาวบ้านนาเนี่ยก่อนสิลงนาเนาะค่ะเดือนหกเพิ่นก็จะทำประมาณนี้ค่ะเป็นประเพณีเก่าแก่ทุกปีต้องเฮ็ดทุกปีพี่น้องเนี่ยค่ะ สรงม้าสรงช้างเนาะค่ะ อยู่ทางเทิงนั่นก็สิเป็นศาลตะปูค่ะเป็นปู่ตาที่เฝ้าปกป้องคุ้มครองรักษาเนาะค่ะชาวบ้านเนาะค่ะเป็นความเชื่อเด้อพี่น้อง ทางอีสานจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีวันที่แปด เพิ่นก็เลยพากันอ่า เฮ็ดพิธีพี่น้อง บุญก็สิมีบุญไหว้ยาโมเนาะค่ะบุญเบิกบ้านแล้วก็นี่ค่ะบุญเลี้ยงตะปู ทำนายทายทักเนาะค่ะค้างไก่ก็คือจะประมาณว่าอ่าเป็นบุญประจำปีเลยก็ได้จ้ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศเนาะ สาบนาเลยเก็บมาฝากมาตอนจ้า ก็มีการนั่นหดน้ำคือเล่นสงกรานต์นี่พี่น้องเล่นน้ำจนเปียกมอดยอดคือกันละจ้ะ เพิ่นก็เอาหญ้าคามานี่ค่ะ บ้านใดมีไก่จักโตมีคนจักคนเพิ่นก็เฮ็ดหญ้าคามาแบบนี้เอามาวางไว้แล้วก็จุดเทียนจุดธูปนะคะบอกกล่าวปู่ตานะคะให้ปกป้องคุ้มครองรักษาหรือผู้ใดอยู่กวงอยู่ไกลเนาะค่ะทำงานอยู่กรุงเทพเมืองนอกเมืองนาตัวแทนครอบครัวก็จะบอกกล่าวเนาะค่ะอันนี้เป็นความเชื่อเด้อพี่น้อง สาบนาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากมาตอน เบิ่งภาพกำกับไปพร้อมแล้วก็สิเว้าเรื่องตัวเลขนะคะ คลิปนี้เป็นตัวเลขจากเลขลับๆนะคะสนามบินค่ะเลขลับสนามบินเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ว่างที่จะให้สัมภาษณ์เพิ่นให้สาบนาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนนะคะกับบรรยากาศ ในงานพร้อมพี่น้องจ้า งวดว่างั้นเพิ่นให้มาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกะเข้าไปที่เลขล่างเนาะค่ะเลขวิ่งเพิ่นกะเข้าเนาะเพิ่นให้หนึ่งกับศูนย์จ้า เดี๋ยวสาบนาจะให้เบิ่งค่ะเพิ่นส่งมาให้ให้สาบนาเว้าสู่ฟังแต่ว่าเพิ่นว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นค่อยสิสะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะ กะบ่เป็นหยังค่ะว่าได้ได้ตัวเลขมาฝากมาตอนสาบนากะหยิบยก มานั่งเว้าแวะๆแวะๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังถ้าพี่น้องบ่รำคาญเนาะจ้ะ กะไปเบิ่งไปฟังกับพอบรรยากาศนี่ล่ะค่ะผู้เฒ่าผู้แพ้วกำลังสิเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยม่วนหลายมื้อเช้านี้จ้ะสาดน้ำกันเปียกม่วนกุ๊บกะในความเชื่อเพิ่นกะเนาะค่ะเนาะสรงน้ำอ่า สร้างเนาะค่ะมาแล้วก็ สาดน้ำกันเนาะค่ะฝนก็สิซุ่มสิเย็นในความเชื่อแล้วก็เบิ่งค้างไก่พร้อมว่า ฝนสิมาตกต้องตามฤดูกาลบ่ก็จะประมาณนี้พี่น้องนี่ม่วนหลายค่ะเอาค่ะเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าทางเลขลับสนามบินเนาะค่ะ งวดวังหันเพิ่นให้ตัวใดถือตัวใดแล้วก็ไปเบิ่งว่าเพิ่นส่งมาให้ทางโทรศัพท์เพิ่นส่งตัวใดมาให้พร้อมไปเบิ่งในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า จ้าสถิติงวดวังหันเลขลับสนามบินเลขวิ่งเป็นกะเขาเด้อค่ะแล้วก็เลขจับคู่กะเขาไปที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดจ้า เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไปสิไปเบิ่งว่าเพิ่นส่งตัวเลขในโทรศัพท์ทางไลน์มาให้ว่าตัวใดไปเบิ่งนำกันพร้อมๆกันจ้า เลขลับสนามบินสาบานานางเว้าเอาเด้อว่าซั่นว่าสาบานางวดนี้จัดหนักๆเลยนะครับสุดบนล่าง เลขบ่น่าลงทุนบนเอาบ่อยู่ครับแต่สุดบนล่างแปดชุดเอาอยู่ค่ะเลขน่ะบ่น่าลงทุนเพิ่นหลุดเนาะงวดว่างหันจ้ะ แต่ว่าเลขงวดนี้เพิ่นให้บนล่างกะสุดยอดละค่ะเพิ่นว่าสุดๆเลยเพิ่นว่าจังซี่เนาะจ้ะเนี่ยค่ะในงวดวันที่สิบหกเนาะค่ะบนล่างเพิ่นให้วิ่งศูนย์กับห้าเด้อพี่น้อง สามตัวสี่ห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ สี่หนึ่งเก้า สองตัวจับให้ห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าเก้า ห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าจ้ะ เอาเดี๋ยวสาบานาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็เปรียบเทียบกับงวดเก่าพร้อมจ้าสาบานาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วพี่น้องในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมหกเจ็ดวิ่งบนล่างเด้อค่ะ เลขลับสนามบินเพิ่นให้มาศูนย์กับห้าจ้า จับคู่ให้มีห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง หนึ่งเก้า จะมีประมาณนี้พี่น้องสำหรับสามตัวสี่ห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ สี่หนึ่งเก้าจ้ารอฟันโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิฟันให้ตัวใดหรือว่าจะน้อยหางก็หนีจ้ะเอาเดี๋ยวจะเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งน้ำจ้า ตามนี้เลยจ้า สาบนาเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่เนาะค่ะ ก็จะได้ตัดสินใจง่ายๆจ้ะ เขียนกำกับไว้พร้อมเด้อพี่น้อง ก็ถือว่าเลขเพิ่นบ่หลายหางดอกพี่น้องก็จะประมาณนี้ค่ะ งวดว่างหันกับเขาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดของเพิ่นไปที่ล่างเนาะค่ะแต่ว่าเลขเพิ่นก็กลับไปแน่เด้อพี่น้องกลับพอได้ฟังก็ได้จ้ะ แต่ว่าผู้มีทุนน้อยก็นี่ล่ะค่ะตัวใดมักก็ค่อยจัดบ่ต้องเบิดทุกตัวก็ได้บ่เป็นหยังค่ะ ก็คือเก่าล่ะค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะงวด เลขเพิ่นก็เดินดีงวดนี้เพิ่นมั่นใจแฮงเพิ่นว่า จัดหนักๆโลดค่ะถ้าว่าเพิ่นมั่นใจแฮงค่ะสำหรับตัวเลขก็ได้ ก็รอฟังค่ะโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าเพิ่นจะฟันให้อีกเที่ยนึงบ่รู้ว่าเพิ่นจะตัดให้น้อยหางหรือว่าจังใดเนาะค่ะก็รอฟังทางเพิ่นทางเลขลับๆสนามบินจ้ะ ก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะที่บ่ทิ้งบ่ปะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ เอฟ ซี คือกันค่ะผู้ติดตามเนาะค่ะ ก็ตามนี้เลยค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะมักชุดใดก็จัดจ้ะ หรือผู้ใดมีเลขวิ่งแม่นๆก็ตัวเดียวโคโลนี่ก็มาจับใส่ศูนย์กับหาเพิ่นก็ได้จ้ะ เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีแนวทางก็อย่าลืมเด้อเม่นแต่คลิป มาเว้ามาฝากมาตอนค่ะ ก็เป็นแนวทางคือเก่าล่ะพี่น้อง งวดนี้สู่ไม่ค่ะงวดว่าหันกันโอ้สรุปเพื่อกันสาวนาเลขออกไปจังสันเนาะค่ะ ก็เนี่ยค่ะบรรยากาศเนี่ย มาตบไทยเบิ่งพร้อมว่าม่วนปานใดค่ะชาวบ้านเพิ่นเล่น ความสามัคคีของชาวบ้านความสามัคคีเนาะค่ะในหมู่บ้านอันดับหนึ่งพี่น้อง หมู่บ้านน้อยๆแต่เพิ่นก็สามัคคีกันค่ะรักใคร่ปองดองค่ะมีงานหยังก็ช่วยกันอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เนี่ยค่ะ บ้านทั้งไหนอ่ะเลี้ยงปู่ตาจังซี่เนี่ยก็มิ่นเว้าสู่ฟังแหน่ก็ได้ค่ะทั้งอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ม่วนคักอีหลีค่ะจนโทรศัพท์สาวบ้านนาเปียกพี่น้องจนได้เอาไปซ่อม เพิ่งได้เอากลับมาเนี่ยถึกน้ำ เปียกน้ำก็เลยอ่าไปจ่วยเนาะค่ะได้ไปหาหมอได้ไปซ่อมได้เบิดเงินซ้ำจ้ะ เอากะตามนี้เลยจ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ ทางบ้านไปเล่น เอาพี่น้องในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสาวนาบ่เว้าหลายใหญ่ไปขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ